สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับช่องไม่สอด channel นะคะ วันนี้นะคะเรานะคะจะเป็นเที่ยวบ้านเพื่อน
ขณะที่ในส่วนของ
เที่ยวบ้านน้องๆนะคะ อี พีที่หกกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตัวจะเป็นของค่ายกันเลย
ท่านผู้บริหารก็ยังบอกคุณหมอสุทินบอก ตอนนี้
ในของเก่าอยู่เลย
ยืนยันนะครับ มีสี่สิบโรงพยาบาลในเครือข่ายหมอชนบทรอตรวจสอบ
จ้ะ
เอ ที เค ถ้ามั่นใจองค์การเภสัชอย
และเข้า
ตามเข้ามาเลย
โอ
มี
เคนะคะนี่นะ
เพราะทำให้โรงพยาบาลรามาคณะแพทย์ตรวจเนี่ยเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวอย่าง
อ๋ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวพร้อมจะตรวจสอบขอให้เร่งดำเนินการ นี่ท่านก็บอก
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไป
ขณะที่สปสชครับคุณหมอเจเดช
อันต่อไปกันเลยนะจ๊ะ
รั้วดู
ธรรมอารี
ทำให้
ท่านบอกนะครับว่าการจัดซื้อจัดจ้างมันเป็นหน้าที่ขององค์การเภสัช
ไม่ครบเลยนะเดี๋ยวจะพย ไม่ได้เห็นนะ เดี๋ยวไม่ได้นะคะ
ขณะเดียวกัน
หลัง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 ลอลิงลอลิง
มันมีประเด็นว่าใครมีข้อมูลเรื่องคุณภาพก็ให้ส่งให้องค์การเภสัชจะได้ตัดสินใจ
ไอดี ว่าไปร้านเคนะคะว่าอันนี้มันยึดเลย
ขณะนี้ก็ยอมรับว่าตัว เอทีเค เดิมวางเป้าหมายว่าจะมาไม่เกินกลางเดือนซึ่งตอนนี้เนี่ยปลายปีแล้วยังไม่มา ขณะที่ก็ต้องตรวจสอบค่อยๆได้ต้องใช้เวลา ขณะเดียวกันนะ ความเร็วก็ส่วนหนึ่งแต่ดีที่สุดก็อีกส่วนหนึ่ง
ห้าหนึ่งสอง
เพราะฉะนั้น มีข้อมูลอย่างไรให้ที่ขององค์การเภสัช
หนึ่งหกสองเจ็ด หนึ่ง
ที่จะพิจารณา
หกสองเจ็ด
แล้วจะได้จัดซื้อ ขณะเดียวกัน
สองเจ็ดเจ็ด
ยืนยันว่าบอกสปสชไม่ได้มายุ่งเรื่องการจัดหา มีมติแค่ให้แพทย์พิจารณาระบบการติดสื่อ
สี่แปด หกศูนย์
นะ
สี่แปด
บอกต่อไปอีกเลยนะ
หก ศูนย์
ว่าที่ผ่านมามีการคุยกันว่า จะระบุเฉพาะเจาะจงได้หรือไม่คุณหมอเลยบอกเขาบอกว่า
เป็น
คุณหมอช่วยหารือมีหารือ แล้วก็ข้อมูลมาที่สี่ร้อยยี่สิบบาทส่งได้ตามเวลาที่กำหนดและเป็นมาตรฐานองค์การอนามัยโลกสูงเข้ามา ในขณะนี้คุณหมอชนบทบอกว่า ถามทางองค์การเภสัชว่าจำเพาะเจาะจงได้ไหม องค์การเภสัชก็บอกว่าได้ มีคำว่าแต่เยอะ
แต่ท่านต้องบอกก่อนนะมีเจ้าอื่นในโลกที่ดีกว่านี้อีกแล้ว และท่านมั่นใจแล้วนะว่านี่ดีที่สุดท่านมีข้อมูลหลักฐานหรือไม่
บ้านน้อง บ้านของ
ถูกฟ้องร้องจะทำ
มิวจ้า ยินดี
คุณหมอบอกนี่
ต้อนรับ
มันเป็นหนังสือด้วย
บ้านมิวมิว
ใช่ค่ะคุณหมอบอกว่าไม่ได้พูดจริงแต่ว่าทางองค์การเภสัชเนี่ยขีดว่าเป็นหนังสือ
หอมออีมิมิวมิว บ้านมหาอุดอีกแล้วไม่มีหน้าต่าง
ล่าสุดองค์การเภสัชยืนยันอย่างนั้น
ไป
ก็
เนี่ยทำไมน้องไม่ให้แยกห้อง
ต้องดูต่อนะ
วางหลังอะซอยห้องหน่อยสิทำประตูหน่อยเออทำประตูหน่อย
ก็มาถึงประเด็นน่าสนใจเรื่องต่อมานะคือทางความร่วมมือกับกรณีที่นำเสนอไปเมื่อวานนี้
ห้องน้ำ น่ารักนะแต่ว่า น้องอะที่ห้องนอนทำประตูหน่อยนะคะ
อย่างที่บอกไปประเด็นตอนนี้
มันจะได้ดีหน่อยนะ
คือการเรื่องที่
โอเค ทำประตูอีกนิดนึงมันจะดีมากเลยนะ
ว่าติดเชื้อแล้วไม่มีอาการยังไม่แพร่โรงพยาบาล
โอเคน่ารักมากอุ๊ย
อันนี้
น่ารักมากเลย
อันนี้อย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชม
โอเคน่ารักค่ะอุ๊ยจะตกนะ
คือ เพื่อ ความจริงวัดนี้เนี่ยมันมาจากด้วย พระติดเชื้อหกสิบสองรูปโรงพยาบาลละสองรูปแล้ว
ค่ะ
เฮ้ยน้องให้เซด้วย
นครมีอาการ ไปวันศุกร์
น่ารักมากเลยค่ะอุ้ยน่ารักมาก
อีกเก้ารูปอยู่แล้วมีเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคนใช่ไหม เมื่อวานนี้
น่ารักมา
ทีมสปสชโดยทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสปสชประสานมา
ก น่ารักมากน่ารักมากอ่ะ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 
สิ่งที่เราตั้งคำถามไปอยู่ไหมต้องรีบติดต่อกัน
ค่ะ
พระก็ต้องเป็นสีเขียวถึงแม้ท่านจะไม่บวช
น่า รัก
เพราะมันต้องเข้าระบบหนึ่งสามสามจึงเข้าได้หรือยังไง
มาก
ใช่ค่ะ นี่ทางสปสชก็ประสานช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
พบว่าพระที่ติดเชื้อส่วนใหญ่คือเป็นกลุ่มสีเขี้ยวค่ะ
ขอ ให
ก็เข้าไปให้คำแนะนำกินยาตามอาการแล้วก็ดูแลนะคะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ประสานให้นำพระไปรักษาที่ฮอสพิเทลค่ะ
ทำ ต่อ ไป เรื่อย
ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระครูโสภณธรรมชาติท่านบอกไม่ไป
ขอพื้นที่ตรงฮอสพิเทลไว้รักษาญาติโยมดีกว่า
เรื่อยเรื่อย
เดี๋ยวจัดการกันเองในวัดนี่แหละ
ก็เลยจัดเป็นกุฏิ isolation
ค่ะกุฏิพัก
เรื่อย
กุฏิพักของพระที่ติดเชื้อค่ะ
เรื่อย นะ
แยกห้องละหนึ่งรูป
คะ
แล้วก็กั้นพื้นที่เป็นพื้นที่พิเศษห้ามเข้าเด็ดขาด
ติด
อย่าลืมว่าสปสชท่านต้องจัดแพทย์มาโทรศัพท์ติดต่อมาที่ทั้งเก้ารูป
ตาม
อย่าลืม เอ ที ซี มาละสองครั้งนะคะ
เออต้องกราบนมัสการหลวงพี่อาการเป็นอย่างไร
ที่ มี
ฟ้าทะลายโจรไปไหมไอ้โรงเรียนแอลกอฮอล์นี่ก็ไป
ษา
อาหารสามมื้อไม่ต้องรับประทานเองได้
ด้วย
ขณะเดียวกัน นักข่าวของเราเมื่อวานนี้นะฮะคุณออยเนี่ย เอาฟ้าทะลายโจรจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเพราะท่านต้องการด่วนเลย
นะ คะ
ค่ะ
อันนี้ของจริงแท้แน่นอน
ใช่ค่ะ
เอาไปถวาย รวมถึงสิ่งของจำเป็นอื่นๆนี่ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยท่านถึงขนาดที่ดีส่งของนะ
ค่ะ ที่อยู่กันตามกุฏิซึ่งติดเชื้อเนี่ยค่ะนี่ท่านใส่ชุด พี พี อี แล้วเอาไปให้อย่างนี้นะคะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพใหญ่ๆของสถานการณ์โควิดความจริงมีประเด็นอีกเล็กน้อยเนี่ยนะที่นครพนม กำลังจะมีประเด็น
น่ารักมากอุ้ยน่ารักมากเลย
ที่เป็นที่สูง คือ พยายามที่จะทำงาน
เฮ้ย
แล้วไปติดต่อ
อืม น่ารักมากค่ะ
ตรวจก็เรียกอะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่เราจะไปหลังต่อไปกันเลย
ก็คือให้ออกผลว่าผลตรวจเป็นลบ
ทั้งที่จริงๆแล้วยังไม่ได้ตรวจ
ลอลิง
เมื่อวานที่ไปตรวจตอนนี้ปิดเลยนะ
วานบอกพี่ปอดูนี่น่ารัก
ปิดไปแล้วค่ะ เห็นว่าผลแอลกอฮอล์และปิดจากภูมิลำเนาที่มุกดาหารไปแล้วนะคะ
โอ้โห สวยอุ้ยมีอาหารรองรับพี่ปอด้วย
แบบที่ว่านี้
แต่พอบ้าน
นี่ฮะอันนี้เรื่อง
ประตูข้างหลังค่ะทุกคน
มันต้องไม่เกิดขึ้นนะครับคือ
ยี่สิบหลังอย่างที่พี่ปอบอกแต่แบบ
มาทำงานแล้วไม่ได้ตรวจ
ไปไม่ไหวโอเค
เอาผลลบ
เรามาดูหลัง
ไม่ใช่ว่าไปแสดงเพื่อจะได้ผลตรวจแอลกอฮอล์แล้วนี่คือการระบาด
เราจะไปหลังต่อไปกันเลย
แพร่เชื้อใช่ไหม นี่ นี่ที่นครพนม
หนึ่งเก้า
ขณะที่ไปดูต่างประเทศกันสักเล็กน้อยเนี่ยน้องๆเขาดูเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่จริงๆแผ่นดินไหวเจ็ดจุดสองที่เฮติซึ่งเป็นเหตุการณ์ใหญ่จริงๆเสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสามร้อยสี่คนนะฮะ
หนึ่ง หกสองเจ็ด หก สองเจ็ด หกห้าเก้าศูนย์ หกห้า เก้า
บาดเจ็บอีกเกือบ
ศูนย์
สองพัน คนนะคะอาคารบ้านเรือนโบสถ์โรงแรมใกล้กับจุดแผ่นดินไหวเนี่ยคือพังราบเลยค่ะ
สี่ เอ้ย
นายกรัฐมนตรีเฮติต้องประ กาศภาวะฉุกเฉินหนึ่งเดือนทั่วประเทศนะคะ
ผิดหรือเปล่า
ที่ดูความเสียหาย
พี่พิมพ์ผิดหรือเปล่าคะ
มันเกิดขึ้นตอนแปดโมงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นซึ่งตรงกับเมื่อค่ำที่ผ่านมาทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย
เอาพี่พิมพ์ผิดนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ
มันลึกแค่สิบกิโล
ที่พี่พิมพ์ผิด
และแรงสั่นสะเทือนและความเสียหายเป็นภาพอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะ นี่เคสนี่ รอบก่อนที่ผมจัดรายการอยู่น้องไบร์ทจำได้
จำได้ค่ะ
เราเคยไปรับบริจาคตอนเฮติแผ่นดินไหวและตอนนั้นได้เงินตั้งสองร้อยกว่าล้าน ไปช่วยเหลือ
จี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 
ขณะเดียวกัน
เรานะคะว้าไปที่
นักเทนนิสสาวนาโอมิโอซากาลูกครึ่งสาวญี่ปุ่นเฮติทวิตข้อความแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เฮติ
ปราสาท ก่อน ปราสาทนะคะปราสาท
สุดสัปดาห์หน้า
วาบโอ้โหยิ่งไกลอะ
เธอจะมอบเงินรางวัลที่ได้จากการแข่งขันเอาไปช่วยเหลือคนเฮติที่กำลังเดือดร้อน
โอ้อันนี้ยิ่งไกลเลย
เธอบอกว่าเธอรู้ดีว่าเลือดบรรพบุรุษของเราเป็น
เราว้าไปที่ ปราสาทนะคะเราว้าไปที่
ข้นและนั้นเราต้องสู้นะคะ
ปราสาท
ท่านผู้ชมต้องไม่ลืมว่า
นะ
สิบเอ็ด ปีก่อนเราเกิดเจ็ดจุดศูนย์แมกนิจูด
ว้าไปปราสาทนี่นะคะปราสาท
ครั้งนั้น
ปราสาทก็จะมีคนอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัว ปราสาทก็มีคนอยู่
นี่ ยังมีรายงานเบื้องต้นนะด้วย
มาได้เลยนะคะนี่โอมเจอ
ว่าแผ่นดินไหวใหญ่ขนาดความรุนแรงมากกว่าเมื่อสิบเอ็ด ปีก่อนด้วยนะ
รอบนั้นเจ็ดจุดศูนย์รอบนั้น
รีบไปชมตู้เย็นดีกว่า มีอาหารไหมเนี่ย
ขณะเดียวกันที่ญี่ปุ่น
โอ้ไม่มีเลย โอ้ไม่มีเลย
เสียหายอย่างหนัก
พี่มีสาตลอดตลอด
ฝนตกหนักน้ำท่วมดินถล่มค่ะทางการต้องประกาศเตือนภัยระดับสูงสุดนะคะ
ขอโทษค่ะ
แล้วก็ให้ประชาชนเกือบสองล้านคนอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยล่าสุดมีรายงานเสียชีวิตหนึ่งสูญหายสองค่ะ
คือแน่นอน คือพี่เป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ
ญี่ปุ่นค่ะ เกาะคิวชูพื้นที่ทางตอนใต้นะคะ
ผู้ชมฮะการบ้านการเมืองเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับการจัดคาร์ม็อบที่ล่าสุดจากกลุ่มของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ
น้องทำบันไดสูงมาก
คุณมาคนเนี่ยพอหลายจุดที่ยังมีกลุ่มร้อยคน
ขั้น ที่นั่นนะ
ค่ะ
โอ้โหอันนี้ก็ไม่ใช่น้อย
แล้วก็ยังมีหลายกลุ่มก็จะร่วมในกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้
เอ้ยน่ารักมาก น่ารักนะ
หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี
อุ้ยน่ารักมากเลย
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ยืนหยัด
ไอไอเนี้ยไอที่มัน
ชุมนุมโดยสันติ
นั่น
กลุ่มที่จะมาจากอยุธยา
ทำสูงแล้ว พี่ต้องกระโดด
แล้วจะมาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ใช้วิชานินจา
และจะวนกลับไป
ใช่
เป้าหมายก็คือหกโมงเย็นจะหยุด
นี่เป็นไงล่ะ ป้าไม่เกี่ยวมันสวยมากๆเลยนะเจ๊จะรู้ไหมว่ามันสวย
แล้วก็จะหมดแรง ในเวลาเท่ากับเวลาของธงชาติ
ใช่ค่ะยาวมากธงชาติ
มากๆเลย อ๋ออันนี้มีที่กั้นไม่ให้ตกด้วย อุ้ยเยี่ยมมากเลย น่ารักค่ะ น่ารักมากเลยน่ารักมาก
ล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมา
น่ารักมากสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ตำรวจนำกำลัง ยี่สิบหกหน่วยมากกว่าห้าร้อยนาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วนะ
ความพร้อมรับมือคาร์ม็อบนะคะซึ่งจุดนี้